อ้าว
ไปกดกดกด
อืมเพื่อนครับ
เพื่อนหลังมาหยุดเท่เดือนวะ
ตั้งแต่ลงมา
ไม่ได้สัก เดือน
ตั้งแต่ลงสามแยกแล้วเดินมาไม่มี scope สักอันเลย ขึ้นไปบ้านแตกบนแพนยังเขาแพเอเขาแพนยังไม่มีเลย
Welcome to P U B G Mobile. I made the top three just now.
Awesome.
เกินไปนะ scope สักอันหนึ่งก็ไม่มีให้เมื่อกี้เนี่ย
Let's head to here. It is showtime.
อืม อืม อ่ะนั่งเก้าอี้มา
Let's head to Hold House.
แล้วพออยู่ในน้ำไม่ก็เป็นเป้านิ่งเลยนะทำอะไรไม่ได้ด้วย
สแนปอะไรไม่ได้หมด ยืนวัดอย่างเดียว
ว่าอยู่ในน้ำทำอะไรไม่ได้ ลอยคออยู่ในน้ำทำ อะไรไม่ได้
We will be taking off soon. Be prepared.
อืม
เพิ่งจะไม่ได้สโคปตรงบ้านซื้อของเมื่อกี้นี่แหละตั้งแต่ลงมา
นะครับลูกกระสุนอะไร
Let's head to here.
คิวคิว
พี่โดเลยก็ได้พี่เบอร์สามเบอร์สามโดเลยก็ได้ผมมันลงช้า
โดดโดดเองเลยโดดเองเลย ลงช้าก็ลงไม่เป็นไร
น่าจะ power plant นะ
อืม โดดลงช้า
แค่ลูกสาวก็
ไม่โดดเบาเนี่ยพี่ โดดสามรถเลยลงมาผมลงช้า
ผมมีรถไว้ตรงนี้รอบนี้ buggy เว้ยไอ้เหี้ย
มีตัวไหม
อ่ารอบนี้มี scope ครับผม
มีตะโกไม่รู้มีตัว
ไม่มีครับไม่มีครับ
เจอพี่
อืมอืม อยากได้ลูกซอง
ลูกซองเจ็ดตรงผมมามี
ใครเอาคูณสี่ไหมครับ
เอาครับเอาครับมีคูณสามเอาไหมแลกไหม
เก็บ ได้แล้วครับได้แล้วผมได้เก็บไว้ให้
เอาเอาคุณสามพี่
โอเค
เออ
ผมประดิษฐ์ตัวเลย
เจอ เอ เค ไหม
เอ เค
ยังไม่เจอ
เอ เค อยู่ในบ้าน นี่ เอ เค อัพนี่บ้าน
Marked a location.
บ้านตึกใหญ่ใช่ไหม
เป็นกี่คนวะ
ไม่ไม่บ้านที่มันมีกล่องอ่ะ
เอ้ยผมได้เอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เค ละ
Marked a location.
ในในบ้านที่มี ชั้นหนังสืออะ
น้องเต้มีคน
Marked a location.
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คนเหรอเต้
บ้านไหนแล้วอะ
อืมตัวคน
ไอ้นี่นี่บ้านตรงกลางเลย
ได้ ได้ได้ได้เคละได้เคธรรมดาละ
สามชั้นอ่ะ
ตัวสามคนไหมครับ
เนาะเยี่ยม
คนคน
ตรงไหนนะ
คูณสี่ทิ้งเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมผม
คนคน
ตรงไหนนะเต้
ผมซื้อเอา
ขอไม้ทีดิ
เหมือนมันจะเดี๋ยวจะถอยก่อน เหมือนมันจะขึ้นบักกี้อ่ะ เดี๋ยวนะตรงนี้
Marked a location.
อ๋อตรง
จะถอยก่อน
โอเคเดี๋ยวไปรับ
ถอย ระวังด้วยผมแอบก่อน มันก็ไม่ดันนะ
มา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 
เห็นตัวเดียว
อยู่ในตัวแท็บคูณสาม
โอเคไหม
ซื้อของอ่ะ
อืม อืมอืม
เอ้ยเกยเกบักกี้มันอ๋อ
อ่าเมื่อกี้เกมเอาคูณสี่ใช่ไหม
ได้ผมซื้อแล้วผมซื้อแล้ว
โอเค
ตังค์ผมเหลือเยอะ
มีคูณ คูณหกด้วย อืม
มีใครเหลือไม่มีใครมีใครตะขบเหลือ
ขอบคุณครับ อ่าแต่อะจะทิ้งที่ตู้ที่ตู้อะที่
เอาเลยเอาเลย
คูณอะไรอ่ะ โอ้คูณหกเลย
คูณสามหกเอ๊ะไอ้คูณหกคูณหก
โอ้เจ๋วเลยหวานเจี๊ยบ
ใช่
ไปไหนดี ขอเพนไหม
มันมีตัวจากบ้านเกิดอ่ะมี
ไปขอเพนดีกว่า Need for Speed ไปเลย ไหนวะไอตัวบ้านเกิด
มาเดี๋ยวจะกินรถให้
ตรงนู้นไงที่เสาสลิง
อืมยิงผมมาแหละ
อ่ายิงมาแล้ว ชาร์จไหม
ไม่ได้ไม่ได้
สองตัว
เฮ้ย
เฮ้ยว่ามัน
ไอ้เหี้ยขวามาเฉยเลย
อืมอืม อ้าวทำไม เออ
น็อกน็อก
Thank you.
ขวามาคือตรงไหนอะ
สลิงระวังมันโหนมานะ เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ยิงกดเลยเหรอ
เฮ้ยมีใครเน็ตใครเน็ตใครเน็ต
เปล่าเปล่า
หลังเราเนี่ยตัวที่ยิงผมเนี่ย อยู่แถวไอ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 
ผมเน็ตเองเดี๋ยวนะ มั่วๆไปนะ
ระวังด้วย
โอ้เนี่ยนี่
ไหนอะ mark เลย
นี่นี่ ที่ไฟผมอะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นี่
Marked a location.
นี่ไอ้จอนเดี๋ยวกู
เน็ตไปนะเน็ตไปนะเน็ตไปนะ
ผมว่าเดี๋ยวมันโหดเสียงมาแน่เลย
ตาม เพื่อความแน่ใจ เฮ้ยใครเปล่าวะ
ผมผมมีคนอยู่ด้วยตัวนี้
สลิงมันโหนมาหรือเปล่าวะ อืม
Awesome.
ตายตาย
อ๋อ กล่องอะไร ตัวตัวตัวขึ้นลั่น
ตกใจทุกทีเพื่อน
ยังอยู่อ่ะ
ใช่ไหม ที่เดิมแล้วเรา ที่สลิงไหมเต้
อยู่ปลายสลิงเลยเห็นตัวเดียว
ไม่น่าเมื่อกี้มันมากกว่าหนึ่งตัวนะเออ
มันบักเนินอ่ะยิง สองตัวสองตัวผมเห็นสองตัว
เสื้อขาว
ปักมันบัก
อาอาจจะไป
เนินยิงไม่โดน
อืมอาจจะไปเขาก็ได้ เห็น
มันอยู่ในวงนี่หว่า
ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อยู่พี่
ทั้งคู่
อืม
ต้องอยู่ครับ
อยู่ไหนวะ
ติดติดโคนตะลิงอะ
Marked a location.
นี่อะ
มัน
จะไปเหรอจะทิ่มเหรอ
เอาลูกซองไปอัดมันนั่นทีดิ
เดี๋ยวล็อกให้
ไปแล้วเนี่ย
ไปไปไป
เข้าฝั่งเข้าฝั่งไหนเข้าฝั่งนี้นะ
ไปด้วยไปด้วย เช็คล็อกหน่อยนะ
ไม่โผล่ ล็อกอยู่ล็อกอยู่ บ้านแตกแล้ว
นั่นไง
Watch out!
ไอ้เหี้ย
Help!
โอ้ยจะหลบจะทันอยู่แล้ว อยู่นี่อยู่นี่
Watch out! Awesome.
ใครยิงล็อกไว้วะ
ช้าไหมเนี่ย
ดึงได้นะที่ผม
โอเคเดี๋ยวบนไปเอง
อ่ะ
เต้อยู่นี่นะ
Watch out!
มุมผมมองไม่เห็นว่ะ
สวย
อืมไม่ไม่ตายแล้ว
ผมก็มอง ไม่รู้
น่าจะมีอีกมั้ง
แปลว่าเพื่อนลำปลายเฉยเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่รู้ใครยิงเพื่อนมันน็อกไว้อะ
Thank you.
ยิงรถมันยิงรถ
มีนะ
วันใหญ่ยังเลยนะ
รถลืมแล้ว
ยังไงล่ะ น้องชาย
ยิงรถยิงรถ
อย่าเออ
ยิงจาก
มันยังยิงอยู่เหรอ
ทางไปจากไหนอะทิศทางปืนไปทางไหนอะรู้ป่ะ
ไม่แน่ใจว่าบ้านเดี๋ยวนะ
แถวบ้านผมไม่ได้แถวผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะปืนอะ
ไม่แน่ใจว่ามาฟ้าป่ะนะ
อืม
อ้าว โอเค
ลั่นเหรอ
เริ่มยิงแล้ว ยิงล้อยิงล้อ น้ำมันก็จะหมดวะอะไรเนี่ย
ปักกี้ยางแตก
เมื่อกี้ยางแตกอะ อ๋อยิงเดียวนี้
Watch out!
เออ
เอ๊ะบ้านน้ำมีบ้านน้ำมี
สองฝั่งนะ ใช่ใช่มันยิงกับที่นู้นอยู่บ้านน้ำยิงกับริมน้ำอยู่
เดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อน
เอาวงบ่ เฮ้ย
โอ้ย
แจ็คแจ็คแจ็คนะ
ขอมาขอมา
ตรงเต้มีคนว่ะ
ห้องน้ำด้วยห้องน้ำ ด้วย
Marked a location.
ริมน้ำเลย ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเกมถูกนั่นแหละสวยสวย
น้ำบอดมันมีคนโดนไปบนเกาะว่ะ
ก่อนนะครับ อ๋อ
เอ้า เกาะมีคนโดนไปนะ เกาะนี้เกาะนี้เกาะนี้
Marked a location.
ขึ้นฟัง
ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
มันไปเสริมเพื่อนมันแล้วมั้ง
ลงน้ำลงน้ำเหรอ
Marked a location.
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงหินหินบ้านน้ำ หินแถวเอ้ยมีบ้านน้ำจะไปอีกตัวหนึ่ง หรือเปล่าวะเนี่ย
น่าจะอยู่กับเกมเลย
สองตัวนะ ปราสาทกลางน้ำอ่ะ
โอเค
บ้านจุ๊บมันยิงกันอยู่อ่ะ
สิบหกตัวอีกวะ
โคตรเยอะ
ยิงไม่ทันเมื่อกี้ลงน้ำซะก่อน
อืม
เต้ถอยมาก่อนไหมครับ
เอ็กหน้าผมมี
ผม อะไรอะไรนะจ๊ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยวงไปปลาเกาะหรือเปล่าวะ
Marked a location.
เกาะสองตัว
โอ้ยโดนไม้เจ๊กไอ้เต้
ตรงไหน
Marked a location.
นี่นี่นี่ มันยังชุบทันเหรอวะ
แท็บถอยได้ไหมอะ
เนี่ยเนี่ยกำลังตัวอยู่
ตรง smoke ใช่ไหมเดี๋ยวล็อกให้ล็อก
เฮ้ยถ้าวง
smoke ให้
กลับ
โอ้
ใช่
สมองเพลงผมผมได้เลยเนี่ย
ที่ถ้าวงไปเกาะนี่เหี้ยเลยนะ
ไม่มีนะ smoke อะไปไหนแล้วไม่เห็นเลย
ว่ายน้ำอ่ะ
ลงน้ำแล้วมั้ง ดูข้างหลังให้หน่อยผมวิ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะผมกำลังถอยหามุมเล่นก่อน ต้องปิดฝั่งหนึ่งอะ
เมื่อกี้โดดห้องน้ำเนี่ยเต้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
นี่
Marked a location.
มาแล้วมาแล้วสมองมาแล้ว สมองมาแล้วสมองมาแล้ว
เหี้ยมันว่า มันว่ายไปเกาะสาม
เฮ้ยนี่กี่แล้วนะ
Marked a location.
ตัวแล้ววะ
ลงน้ำเหรอ
Help! Marked a location.
เอ้า
โคโคสะพานเลย
เกาะยิง
โคสะพานยังไม่ลงน้
สโมกให้หน่อยเจ๊กเจ๊กเจ๊กข้างหลัง
ไม่มี smoke ไม่มี smoke ไม่มี smoke
โอเคไม่เป็นไร
สมอยสมอยสมอย
ำแป๊บแป๊บ
ไม่ตันนะไม่ตันนะเจ๊กไม่ตันนะ
อืม อ้าว
นอกวง
นอกวง
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันว่ายน้ำไปเกาะหมดเลยวะเฮียแล้ว
ไปไงเนี่ย
เอาเกาะต้องออกวะ
จะวัดไหม
อ้าวเรียบร้อย
โอเคจังหวัดนี้แหละ
Help!
เฮ้ยไอ้เหี้ยไหนวะต้นไม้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 นี้ต้นไม้นี้
Marked a location.
อ้าวปะเจ๊กรูปอ่ะ
สวย เกาะนี้มีสามตัวนะ
โอเคนกสองแล้วสองแล้ว ตรงข้ามตอนนี้แหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
Thank you.
ข้ามเลยข้ามเลยเดี๋ยวล็อกให้
มีข้ามต้น
ล็อกยัง
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนคนมีเลือดเต็มข้ามไปก่อนเดี๋ยวยิงเอ้ยสะพานมาสะพานมาสะพานมา ไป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 
สวย สะพานน็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
ไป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 สองน็อกน็อกสองละ
นี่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 
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่ต้องเจอคนหลัง เจอคนหลังเจ๊กเจอเจ๊ก
อะไรนะ
ถ้าเลียงยิงไม่ทันเหรอเมื่อกี้จะได้ปะ
ต้องเจอคนหลังเช็คบอกว่า
ไปก่อนเลยผมเลือดน้อยถ้าตายก็ไม่เป็นไรไงไอ้คนเลือดเข้าวงเข้าไปก่อน
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
เออปั๊มได้ทันอยู่ระวังขวาด้วยนะแต่ขวามันต้องวิ่งอยู่แล้ว
ว้าวติดเกาะเลยน้องชาย
น็อกนะ
ซ้ายยังไม่ซ้ายยังซ้ายซ้ายยังมันมันดึงอยู่
Awesome. Awesome.
ซ้ายยังไม่ตาย
บ้านบ้านฟ้าบ้านฟ้า บ้านฟ้า
จีเกมตายอยู่ดิน
ทีเนี้ยทีเนี้ย
น้องน้ำน้องน้ำ
บ้านฟ้าจ้า
Marked a location.
ได้แค่ตัวเดียวนะ
อะไรอะไรอินอะไร
อ๋อนี่เนี่ย
ไข่ไข่ตัวหนึ่ง
อืมใครอ่ะ
อ๋อ
ผมยิงน็อกไปสองตัว ข้างหลังอะ ได้ตัวเดียวนะ
เจ๊กไอตัวที่วิ่งเจ๊กยิงแล้วเมื่อกี้ที่อยู่หลังหินอ่ะ
ไม่ไม่มันผมยิงน็อกไปสองตัวมันต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ไอตัวที่อยู่อยู่หลังหินไงที่ผม
เมื่อกี้ผมเห็นควันขึ้นแล้วนะตัวนึง
Marked a location.
เนี่ยข้างหน้าเตะนอนอยู่เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
Marked a location.
นอนอยู่สุพรรณ
อ๋อน็อกอยู่ โอเค
โอเคได้ละ
Awesome.
ได้ได้
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวบ้านฟ้ามั้งเหมือนได้ยินเสียงอยู่ครับ
มันฟาร์มอยู่นอกวงอ่ะ
แอบห้องน้ำเนี่ยข้ามแล้ว
โอ้ย
ปั๊มน้ำอยู่อ่ะ
เอารถเอารถเอารถ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปาเน็ตไปติดต้นไม้อีกที่หายทำ
เฮ้ย
We're the victory belongs to us.
ได้ดูตัวผมป่ะ เมื่อกี้ทับดูตัวผมป่ะ
ไหนปืนไหนปืน ไหนปืนไหนปืน
เอาปืนเอาปืนเอาปืนเอา
ไม่มีปืน เออเอามาเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กินไก่ นี่มาสะกด
เมื่อกี้ผมปาระเบิดมันวิ่งมาผมกะจะปาระเบิดใส่มันแม่งโดนต้นไม้ต้นนี้
เดือดเกิน
Marked a location.
อืม
อืม
ดึงว่ะ
บวกเครื่องบินบวกเครื่องบินไม่น่ารอดอ่ะดูทรงแล้วเมื่อกี้เนี่ย น็อกกันจ้าละวัน
อืม คุณเอก
มันมีเหลืองตึงว่ะ